ข่าวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าชาวเน็ต ให้การวิจารณ์กันแบบอย่างแพร่หลายเลยนะครับเกี่ยวกับ
อืม
หลังจากมีคนเอาเจ้าหุ่น Transformer เนี่ยไปแก้บนใช่ครับไปแก้บนนะครับบน
บับเบิลบีเออ
วัดแห่งหนึ่งที่บริเวณริมถนนมิตรภาพนี่แหละ ซึ่งหุ่นตัวนี้ก็มีขนาดใหญ่มากนะครับตั้งอยู่บริเวณทางเข้าวัด
ครับ
ข้างๆพุทธรูปครับก็ทำให้ผู้ที่ขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยเกิดความสนใจครับ
ครับ
ชาวขอนแก่นนะครับวิจารณ์กันอย่างแพร่หลายบนโลกอินเทอร์เน็ตนะครับหลังมีผู้นำหุ่นยนต์บับเบิลบีครับในเรื่อง Transformer ที่มีขนาดใหญ่มาตั้งไว้บริเวณทางเข้าวัด วัดป่า
คำ
คำหัวช้าง
ครับ
ตำบลม่วงหวานอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ครับ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยวัดป่าแห่งนี้มีผู้ขับรถผ่านไปมาบนท้องถนนสายมิตรภาพขอนแก่นอุดรธานีเมื่อมองเข้าไปในวัดจะเห็นภาพพระพุทธเจ้าปรางห้ามญาติยืนอยู่บนที่สูงมีช้างหมอบถวายดอกบัวอยู่เบื้องล่างนะครับ
ครับ ครับ <clears throat>
แต่เมื่อประมาณ2อาทิตย์ที่ผ่านมาครับปรากฏว่ามีนักธุรกิจชาวจังหวัดขอนแก่นนี่แหละ
ครับ
ที่ไปบนเอาไว้ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน
อืม ครับ
ในหน้าที่เรื่องการค้าขายนะครับซึ่งก็ได้สมความปรารถนาตามที่ตนนั้นได้บนไว้นะครับ
ครับ ครับ
จึงได้นำเจ้าหุ่นยนต์บับเบิลบีขนาดใหญ่นี่แหละมาตั้งไว้ที่ทางประตูเข้าวัด
เนี่ยนะ อืม
นี่ไง
อืม
เหลืองอลามเลยครับเมื่อผู้คนขับรถผ่านไปมาจึงมองเห็นหุ่นยนต์ขนาดใหญ่ซึ่งความสูงก็ประมาณ4เมตรนะครับ
ครับ
แล้วมองเห็นก่อนพระไงซึ่งผิดแปลกไปจากเมื่อก่อนก็จึงเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นถึงความเหมาะสมนะครับ
อืม ครับ ครับ
ด้านนายสวัสดิ์ปิยนาถนะครับมัคคทายกวัดก็บอกกับผู้สื่อข่าวว่าทางวัดก็ไม่ทราบความหมายเหมือนกันแต่เมื่อทางผู้บริจาคมีจิตศรัทธาทางวัดก็ไม่ห้ามนะครับ
ครับ
แต่ถ้ามองในแง่ดีก็อาจจะเป็นการดึงเด็กเข้าวัด
ครับ
แต่ความเหมาะสมหรือไม่นั้นก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละบุคคล
อืมใช่ใช่อันนี้ผมเมื่อวานก็ผ่าน
ครับ
นะฮะก็จริงๆต้องอยากจะบอกว่าขึ้นอยู่กับวิจารณญาณส่วนบุคคลเพราะว่าแต่ก่อนคือที่ขับผ่านอยู่บ่อยๆเนี่ยนะก่อนหน้าที่จะมีบับเบิลบีนะ
ใช่ ครับ
ก็มีโขลงช้างเนี่ยแหละนะฮะตัวใหญ่ๆที่เห็นอยู่ด้านหลัง
ครับ
นะฮะคือพอมีช้างก็คนก็ไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์อะไรนะ
ใช่ครับ
แต่ว่าในอีกมุมมองหนึ่งนะของเสียงชาวบ้านที่เขาสัญจรผ่านไปผ่านมา
ครับ
คือลูกๆหลานๆเนี่ยอยากจะมาวัดนี้มากขึ้น
อืม
เออตอนแรกคือปั้นช้างเนี่ยลูกๆหลานๆก็สนใจแล้วนะ
ครับ
พอมามีบับเบิลบีคือเป็นฮีโร่ในดวงใจที่เขาเคยดูผ่านหน้าจอภาพยนตร์ใช่
ของเด็กๆและเยาวชนเนาะ ครับ
เขาก็อยากจะ มาที่วัดเนี่ยเพื่อจะมาถ่ายรูปกับบับเบิลบีนี่แหละเนี่ย
ครับ
ก็เลยกลายเป็น เหมือนกุศโลบายทางอ้อมที่จะให้ลูกหลานๆเนี่ยมาที่วัดพอมาแล้วเนี่ยมาถ่ายรูปแล้วก็ต้องเดินชมก็ต้องมากราบไหว้นะครับ
ครับ อ่า มีการทำบุญบริจาคด้วย
ใช่ อันนี้ก็เป็นอานิสงส์ผลบุญกันไปนะฮะตามแต่
เป็นผลประโยชน์ทางอ้อม
ใช่นะครับ แต่
ก็แล้วแต่มุมมองเนาะหลายๆมุมมองครับ
ขึ้นอยู่กับความเขาเรียกอะไรวิจารณญาณส่วนบุคคล
ครับ
แต่จริงๆถามว่าพระท่านจะไปห้ามเขาได้ไหมก็ไม่
อืม
เพราะว่าก็ขึ้นอยู่กับการบนบานศาลกล่าวเพียงแต่ว่า มันไม่ได้เหมือนกับว่าก็ไม่ได้ดีกว่าไปบนอะไรนะที่เห็นอยู่เมืองจีนโคโยตี้อย่างเงี้ย
อ่า
อันนี้มันก็เกินไปนะ
ที่บางคนบนอะไรนะ
มันผิดหลักพระพุทธศาสนา
วิ่งแก้ผ้าอะไรพวกเนี้ยเนี่ยอันนี้ก็ดูน่าจะเหมาะสมกว่านะ
อันนี้ก็เกินไป ใช่นะฮะซึ่งราคาหุ่นตัวนี้นะเท่าที่ทับทราบมานี่
เขาบอก 330,000ใช่ไหม
330,000เลยนะ
ผมก็ได้ยินมาเหมือนกัน330,000
แสดงว่า ธุรกิจนี้ต้องแบบ
อ่า
อลังการงานสร้างมากเลยอะนะฮะ
ใช่ครับ ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านก็ดลบันดาลให้ประสบความสำเร็จ
ยังไงแล้วแต่ครับพระพุทธศาสนาก็อยู่ที่ใจเหมือนที่
ครับ อืม
พระเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายๆท่านนะได้บอกว่าพระพุทธรูปนะเป็นเพียงแค่สิ่งที่จะเตือนใจให้เราได้รู้ถึงหลักพระธรรมคำสั่งสอนจริงๆก็คือหลักธรรมคำสั่งสอนนั่นแหละนะฮะสำคัญที่สุด
ครับ ครับ ครับ
นะฮะก็พุทธศาสนิกชนทุกคนเนี่ยก็ถ้าเกิดรับและถือไปปฏิบัติรับรองว่าจะเกิดความสุขนะกับชีวิตตนเองแล้วก็คนรอบข้างนะแน่นอนนะจริงไม่ได้เกี่ยวอะไรกับบับเบิ้ลบีเลยนะฮะ
อืม ครับ
<laughs>
<laughs>